สวัสดีครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC บอสโจ FC เสียนนท์พร้อมกับ FC สาวน้อยทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้ส.โรจน์อุบลก็จะมาพูดมาเล่า เกี่ยวกับผลงานการแสดงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สำหรับคืนที่ผ่านมาและวันนี้จะแสดงที่ไหนยังไง จะเล่าให้ฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ส.โรจน์ก็ขอเรียนเชิญนะครับ วันนี้จะทำการแสดงอยู่ที่ โรงเรียนบ้านหนองคู ตำบลจาน อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพราะวันนี้คือเป็น วันงานผ้าป่าของพ่อเอกแม่หน่อยและน้องอุ๋งอิ๋ง จะมีสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงที่ 1 มาทำการแสดงอยู่ที่ โรงเรียน บ้านหนองคู ที่เดิมนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ก็อย่าลืมอย่าพลาด พร้อมกับ ดูภาพยนตร์กลางแปลง คือ จำปาทองภาพยนตร์ จะทำการฉายหนังภาพยนตร์ คายอ้อ ก่อนที่จะ ทำการแสดงของวง สาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ ภาพยนตร์จะฉายก่อน เมื่อจบจากภาพยนตร์ เรื่องคายอ้อก็จะ เป็นหน้าที่ของ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทำการแสดงต่อนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ FC พ่อพ่อแม่ที่อยู่ใกล้หรืออยู่ บริเวณแถว อำเภอเมืองหรืออำเภอใกล้ก็มาให้กำลังใจ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรานะครับสำหรับค่ำคืนนี้ อยู่ที่ โรงเรียนบ้านหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ แต่สำหรับผลงานการแสดงเมื่อคืนนี้ก็ อยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ก็เช่นเคยนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ FC ก็เดินทางมาให้กำลังใจ อย่างมากมายเช่นเดิมนะครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมา และวันนี้อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ อยู่ที่ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ สำหรับคลิปนี้ส.โรจน์อุบลก็ฝากไว้แค่นี้เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ